สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่อากาศดีมากๆ แล้วก็ตั้งใจที่จะไปหาอะไรกินแถวคลองโคลนนะครับมาสะดุดตาอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นร้านแรกเลยฮะอยู่ปากทางเข้าคลองโคลนครับนี่คือร้านลุงเก้งซีฟู้ดครับบรรยากาศโอเคเลยทุกคนแต่จะมัวเดินเล่นไม่ได้ครับเดี๋ยวไปสั่งอาหารกันดีกว่าถ้ามาคลองโคนเนี่ยก็ต้องมากินอาหารทะเลถูกไหมครับที่นี่เขาขึ้นชื่อมากเรื่องความสดความใหญ่ดูได้เลยฮะอย่างปูเนี่ยเขาเอามาโชว์หน้าร้านเลยครับเขาบอกว่าถ้าทานครบ 2,800 บาทได้ปูฟรี 1 ตัวโอ้โหโปรโมชั่นแบบดึงดูดใจมากเลยครับอาหารเยอะมากๆแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยแล้วก็ที่ชอบคือราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับวันนี้สั่งเมนูที่ร้านแนะนำมาเลยครับแต่ที่ต้องไม่พลาดเลยเนี่ยก็ต้องเป็นปูไข่นึ่งนมสดครับนี่คือปูไข่ที่เขาจะเอามานึ่งนมสดนะครับไข่เต็มๆเลยครับปูที่นี่อวบมากๆครับวิธีปรุงเนี่ยไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมายเลยฮะราดนมสดเข้าไปเสร็จแล้วก็นึ่งเลยครับระหว่างรอปูสุกนะครับมาดูอันนี้จะเป็นกุ้งเผาตัวใหญ่ๆมันกุ้งเยิ้มๆครับย่างบนตะแกรงไฟอ่อนๆหอมฟุ้งไปทั่วเลยครับส่วนอันนี้นะครับคุณป้าทำผัดฉ่าหอยหลอดอยู่ครับเป็นของดีขึ้นชื่อสมุทรสงครามเหมือนกันครับใส่กระชายพริกไทยอ่อนหอมมากๆครับส่วนอันนี้ครับเด็ดมากหมึกผัดกะปิหมึกตัวใหญ่ๆเลยครับและนี่คือซอสกะปิของเขาเคี่ยวมากับน้ำตาลแล้วก็เครื่องปรุงสูตรพิเศษของเขานะครับผัดกับปลาหมึกสดๆแค่นี้เองจบเลยนะฮะอร่อยแล้วครับหม้อนี้เป็นต้มส้มปลากระบอกครับสมุนไพรเยอะมากๆครับแล้วก็ปลากระบอกเนื้อเด้งมากๆดูดิครับเทใส่หม้อไฟร้อนๆเลยครับต่อมาเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับตัวใหญ่จริงๆครับปลากระพงที่นี่แล้วก็ทอดกันใหม่ๆสดๆเลยครับแล้วก็จะมีปลาทูซาเตียครับแล้วก็จะมียำปูไข่ดองด้วยครับแล้วก็มีแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวใส่ยอดมะพร้าวครับส่วนเด็กๆนะครับก็จะมีข้าวผัดปูฮะแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับมีหอยแครงตัวใหญ่ๆด้วยครับอันนี้เป็นปูม้านึ่งแบบแกะเนื้อนะครับโอ้โหเนื้อเยอะมากๆครับเรามาดูนี่ดีกว่าครับปูนึ่งของเราสุกแล้วเปิดออกมาเลยโอ้โห น่ากินสุดๆครับบรรดาพ่อครัวแม่ครัวที่นี่เนี่ยทำอาหารกันไวมากนะอาหารที่นี่เลยรอไม่นานนะครับแป๊บเดียวนี่ครับอาหารเต็มโต๊ะเลยมาเริ่มจากปูก่อนแล้วกันครับผมนี่คือปูไข่นึ่งนมสดครับดูไข่ดิโอ้โหอันนี้แค่แบบนึ่งกับนมสดแค่นี้เลยนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยครับ ปูหวานมากครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยจัดจ้านเลยครับต่อมาเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับตัวใหญ่มากครับปลาสดกรอบนอกเนื้อข้างในนุ่มกินกับยำมะม่วงก็ได้ครับหรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ดีอันนี้เป็นยำปูไข่ดองน้ำยำอร่อยมากครับแล้วก็ปูไข่ดองเนี่ยเค็มๆหวานๆเนื้อแน่นๆเลยครับนี่ครับตักกินเลยครับบนกระดองปูนี่แหละฟินมากๆครับต่อมาเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวใส่ยอดมะพร้าวอันนี้ก็แซ่บเหมือนกันเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดครบเครื่องจานนี้ไฮไลท์เลยครับหมึกผัดกะปิมาแล้วต้องสั่งนะครับถ้าไม่ได้กินคุณจะเสียใจเพราะว่ากะปิที่นี่เนี่ยถือเป็นสุดยอดของกะปิแห่งประเทศไทยเลยนะครับแค่เอามาผัดกับหมึกสดๆนะครับเนื้อหมึกเด้งๆซอสหอมกะปิเค็มๆหวานๆสุดจริงครับเมนูนี้ต่อมาเป็นกุ้งเผาครับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปเลยครับผมดูเนื้อดิครับลอกออกมาแบบนี้เลยฮะเนื้อฉ่ำมากๆครับ หอยแครงที่นี่ตัวใหญ่มาก หอยนางรม อันนี้สั่งมาทีหลังนะครับ เทียบกับฝ่ามือครับ สดและใหญ่จริง ๆ แล้วก็เนื้อหวานมากดูดิครับ อีกนิดนึงเกือบจะเท่าหน้าคนถือแล้วนะครับ หอยหลอดผัดฉ่าครับ อันนี้ก็ควรสั่งแบบน้ำมีฟองมาด้วยนะ จะเข้ากันมากเลยนะครับ เป็นกับแกล้มดีมากอันนี้ ต่อมาอันนี้เป็นปลาทูซาเตียนะครับ รสชาติจะคล้ายๆกับปลาทูต้มเค็มนะครับ เป็นเมนู signature ของสมุทรสงครามอีกเมนูหนึ่งเลยฮะ สรุปเลยแล้วกันครับ ถ้ามาเที่ยวคลองโคนแวะมาเลยฮะ ให้คะแนนความสดของซีฟู้ดครับ รสชาติจัด บรรยากาศดีแล้วก็ที่จอดรถเยอะมาก พิกัดและรายละเอียดนะครับ ดูได้ในคอมเมนต์ เดี๋ยวแอดจะปักหมุดไว้ให้ในแคปชั่นครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ